สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับผมเดี๋ยวมาฟังอัปเดตของดัชนีดาวโจนส์นะครับหรือว่า ดี เจ ไอ นะในส่วนของ Time Frame Week เนี่ยเราดูข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะครับเขาปิดแดงนะฮะปิดแดงเหมือนจะเป็น price action กลับตัวลงเนาะแล้วก็ ในส่วนของ Time Frame Day นะครับ Time Frame Day นี่เขาปิดไปที่เป็นที่เรียบร้อยก็คือขึ้นไปทดสอบแนว สามหมื่นห้าพัน นะครับยังไปไม่ถึงเนาะแล้วก็ เป็นช่วงของตลาด เมกานะฮะดันราคาขึ้นจากแรงข่าวแล้วจากนั้นก็ช่วงหลังจากข่าวจบนะครับก็มีการเทขาย ลงมานะฮะเรียกได้ว่า สนุกสนานกันเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของราคานะครับเมื่อคืนนะฮะลงมาต่ำสุดอยู่ในโซนของ สามหมื่นสามพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด อ่ะตรงนี้ค่อนข้างเป็น keyword สำคัญของฝั่ง buy นะครับก็คือหัวตรงนี้ แล้วก็ low ตรงนี้ ซึ่งในกรอบของการ buy นะครับกับกรอบของการที่จะเทรด buy ก็คือ แผนเนี่ยมองว่าราคาควรลงมาในกล่องนี้ แล้วไม่หลุดไม่หลุดกล่องข้างล่าง นะครับแต่ควรจะ position ของการที่จะ buy ควรอยู่ต่ำกว่าตำแหน่งกล่องข้างบนนั่นเองเนาะอ่ะอธิบายประมาณนี้แล้วกันง่ายๆ นะครับ ไปวัดฟิโบกันดูว่าสำหรับแนวรับของฝั่ง buy นะครับ เขาลงมาถึงประมาณเท่าไหร่อ่ะ ลงมาถึงเกือบโซน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับระหว่าง หกสิบสอง กับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตรงนี้ก็ถือว่า สวยแล้วนะครับสวยแล้วสำหรับฝั่ง buy นะฮะ แต่ถ้าลงมาได้อีกก็คือน่าจะ overlap demand ชุดนี้ในฝั่งของ เอช โฟร์ ก็จะลงมาที่โซน แปดสิบเก้า ถึง เจ็ดสิบเก้า ถึง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในกรอบนี้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าลืมว่าในส่วนของแนวรับเนี่ยเขาทำเป็น equal low นะครับก็คือทำ low เสมอกันตรงนี้ การทำ low เสมอกันในลักษณะของ pattern กลับตัว double bottom นะครับ หลังจากจบโครงสร้างของชุดที่เขาดันราคาขึ้นไปขายแล้วเนี่ย แนวรับโซนนี้นะมีโอกาสหลุดทะลุลงมาทำลายง่ายๆเลยนะเป็นแนวรับที่ ไม่เหมาะแก่การเข้าออเดอร์นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยชุดนี้ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ถึง แปดสิบเก้า เนี่ยต้องหาจุดเข้าดีๆนะครับ นะเพราะว่าถ้าหลุดถ้าหลุดต่ำกว่า แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเอาไม่อยู่นะครับ ตรงนี้หลุดแน่นอนนะฮะมีโอกาสหลุดแน่นอน วางไว้สองแบบแล้วกันนะถ้า buy ก็ยอมที่ low ด้านล่างนะครับ ในส่วนของฝั่ง sell มองตรงไหนได้บ้างครับโค้ชนะฮะอ่ะในส่วนของฝั่ง sell ตอนนี้ ถ้าวัดจากข้อมูลตรงนี้นะครับก็จะมี Key Level ของ คิว เอ็ม แอล ฝั่ง sell นะครับก็คือหัวตรงนี้อ่านี่คือคีย์ของฝั่ง sell นะครับไม่เกินอ่าไม่เกินเรียกว่าไม่เกินแล้วกัน ฝั่งนี้อ่าไม่เกินกรอบนี้ ก็ต้องมารอดูว่าวันนี้นะครับผมราคาจะขยับไปในรูปแบบไหนนะฮะแต่ก็อย่าลืมนะครับตีสองนะครับตีหนึ่งตีสองของวันที่สิบห้านั่นเองนะฮะก็คือของคืนนี้แหละนะครับหลังเที่ยงคืนไปนะฮะจะมีข่าวสำคัญยังไงก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับในส่วนของการเทรดนะฮะถึงแม้ว่าคู่ดัชนี ดี เจ ไอ นะครับหรือว่าดัชนีดาวโจนส์เนี่ยจะสามารถเทรดลอดขั้นต่ำได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็ตามก็อย่าไว้วางใจมากนะครับผมอย่าปล่อยลากพยายามอย่าให้เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะครับไม่งั้นจะเอ่อเสียหายหนักและตามคืนยากนะครับยังไงก็สำหรับในส่วนของการวางแผนอัปเดตแนวรับแนวต้านนี้ก็อัปเดตประมาณนี้นะครับเดี๋ยวใส่ราคาแนวต้านไว้ให้หน่อยว่าราคามีโซนประมาณราคาเท่าไหร่บ้างนะครับในส่วนของแนวต้านนะครับที่ใกล้ที่สุดที่กำลังจะมาถึงก็ สามหมื่นสี่พันสามร้อยแปดสิบหก สามหมื่นสี่พันหกร้อยสิบหก สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับผมสามราคาในส่วนของแนวรับนะครับผม สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบห้า